มาทุกคนได้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ของแซ่บอีสานนี่แหละครับ อาหารอีสานพื้นบ้านของเราเนี่ยแหละครับ ที่พี่สาวเขาส่งมาให้ วันนี้มีนี่ น้องวัวนี่แหละครับ นี่ อุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ทุกคนเห็นไหม นี่แล้วก็น้ำจิ้ม ทำมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย นี่ทำน้ำจิ้มอร่อยมากแต่เผ็ดไปหน่อยครับนี่กินเผ็ดแล้วมีน้ำพริกปลาทูมีผักอะไรบ้างเนี่ยนี่ มีบวบต้มนะครับมะเขือแล้วก็มีผักอีนูนนี่แหละครับส่งมาจากบ้านเลยเนี่ยผักอีนูนต้มแล้วก็เนี่ยผักกาดขาววันนี้เรากินแค่นี้อาหารพวกนี้เพื่ออาหารสุขภาพทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยพวกผักพวกน้ำพริกปลาทูเนี่ยเพื่อประโยชน์ต่อร่างกายของเราพยายามกินผักเยอะๆผักต้มผักอะไรที่กินดีนะครับเพราะว่าระบบการย่อยคนเราอ่ะเมื่ออายุมากขึ้นนะระบบการย่อยมันก็ย่อยยาก ผักดิบๆหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับอ่าถ้าคนที่เขากระเพาะดีๆ อายุมากแล้วก็ไม่เป็นไร เขาก็กระเพาะเขาดีอย่างผมเนี่ยผมจะมีอาการแบบว่าถ้ากินผักแบบดิบเนี่ยเยอะ ท้องจะอืดครับนี่คือปัญหาแต่ถ้ากินผักต้มแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอ่าเรากระเพาะเราไม่ค่อยดีมีไข่ต้มด้วยใบหนึ่งเนี่ยเนี่ย ไข่ต้มทุกวันเลยนะครับ ต้มเองเลย วันละฟอง นี่ ไข่ต้มขาดไม่ได้เลยครับมา โซยเลยครับได้เวลาแล้ว อือหือ เอาไข่หน่อย นี่แหละ ตัวนี้แหละ เนี่ยต้มมาเปื่อยมากเลยนะ ใครไม่เคยกินก็อาจจะรู้สึก ไม่อยากกินนะ ก็คือเห็นแล้วแบบว่าคือเขาไม่เคยกินอ่ะ แต่ถ้าได้กิน ได้ทดลองกินมันอร่อยมากจริงนะครับ ของพวกนี้สุกแล้วครับ แพงด้วยนะ หากินยากของสดๆแบบนี้นะครับนี่ อันนี้สดเลยสดจาก คอกเราเลยคอกเราเองวัวเราเอง นี่ ทุกคนดู อืมเนี่ย อืม อืมอร่อยจริงๆของเขา จะอร่อยมากหรืออร่อยน้อยเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับเนี่ยน้ำจิ้มที่ทำเนี่ย สำคัญมากครับ น้ำพริกปลาทูแมงดา โอ้ ของชอบ เข้ากันดีมากเลย นะ เออ กับผักอีนูนต้มเนี่ยนะ น้ำพริกปลาทูแมงดาเข้ากันดีมากเนี่ยอร่อยมาก อืมหืม อืม เนี่ย บวบต้ม บวบต้มเนี่ยมันจะมีความหวาน หวานกลมกล่อมหวานอร่อยมากบวบต้มเนี่ย ใครชอบกินชอบทานเนี่ยนะบวบต้มเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาเราต้มบวบแบบนี้แล้วเอามากินเนี่ยมันจะหวาน หวานของบวบนะไม่ใช่หวานรายวันหวานรสชาติ หวานกำลังดีเลยนะฮะ หวานของผักผลไม้เนี่ยตามธรรมชาติเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ ฟินมาก นี่ครับ